ในหัวข้อนี้นะคะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับการอ่านค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติจากตารางนะคะ นักเรียนลองมาดูตารางค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติก่อนนะคะว่าเราจะอ่านค่าจากค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติจากตารางนี้อ่านยังไงนะคะ ดูที่หน่วยนะคะ หน่วยของฟังก์ชันตรีโกณมิติ ตรงนี้แถวนี้นะคะเป็นหน่วยของดีกรีนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ได้คุยกันแล้วว่าหน่วยดีกรีเนี่ยเขาจะมีหน่วยย่อยก็คือหน่วยที่เป็นลิปดาตรงนี้ใช่ไหมคะ หน่วยนี้เป็นหน่วยลิปดาอ่าและอีกหน่วยหนึ่งนะคะก็คือหน่วยที่เป็นเรเดียนนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะอ่านค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติได้ทั้งหน่วยของดีกรีและก็หน่วยของเรเดียน ต่อไปนี้เรามาดูกันว่าเวลาที่เราจะอ่านค่าเนี่ยอ่านยังไง ก่อนอื่นครูคิดว่านักเรียนคงจำได้นะ ค่านี้ก็คือค่า sin เนาะ ค่านี้ก็คือค่า tan ค่านี้ก็คือ cot และ cosine ก็คือค่าของ cos นะคะ ส่วนสองตัวที่เหลือคืออะไร คือ sec กับ cosec นักเรียนก็ใช้เป็นส่วนกลับของ cos แล้วก็ส่วนกลับของ sin ได้เลยนะคะ ถ้าครูต้องการที่จะหาค่าของ sin นะคะ เดี๋ยวพูดถึง sin ก่อนเนาะ ง่ายๆตรงนี้เป็น sin sin ของมุมศูนย์องศา นักเรียนก็จะมาดูที่ศูนย์องศาตรงนี้นะคะ แล้วไปดูที่ช่อง sin sin ศูนย์องศาก็มีค่าเป็นศูนย์ หากนักเรียนต้องการที่จะดู sin ศูนย์องศากับสามสิบลิปดา นักเรียนก็มาดูที่ sin ตรงนี้ ค่าของเขาก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด นะคะ แต่บางคนนักเรียนอาจจะงงว่าครูคะด้านซ้ายกับด้านขวาทำไมมันถึงมีตัวเลขสองตัว ในด้านซ้ายเนี่ยนะคะ ในด้านซ้ายตรงนี้นะ เขาให้ดูค่าของด้านบน อ่า ครูก็จะเขียนไว้ให้ว่าซ้ายเนี่ยดูบน ส่วนขวาเนี่ยให้ดูด้านล่าง เดี๋ยวครูเลื่อนด้านล่างให้ดูนะคะ อ่า ด้านล่างก็จะมีค่าของโคไซน์นะคะ หรือคอสก็จะมีคอตมีแทนมีไซน์แล้วก็จะมีมุมดีกรีแล้วก็มุมที่เป็นหน่วยเรเดียนนะคะ หากครูต้องการที่จะหาค่าของ tan แปดสิบเจ็ด องศา ครูก็จะต้องมองที่ แปดสิบเจ็ด องศาก่อนถูกไหมคะ แล้วครูก็เลื่อนมาหาที่แทน แทนอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้ เพราะนั้นมุมของแทน แปดสิบเจ็ด องศาก็จะมีค่าเท่ากับ สิบเก้าจุดศูนย์แปดหนึ่ง นั่นเอง หรือถ้าต้องการหาคอตของมุม แปดสิบแปด องศา ยี่สิบ ลิบดา ครูก็มองไปที่ แปดสิบแปด องศา และมองไปที่ ยี่สิบ ลิบดา และไปดูที่ค่าของคอตนะคะ ตรงนี้ อ่า ครูก็จะได้ว่าคอต แปดสิบแปด องศา ยี่สิบ ลิบดา มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าหนึ่ง นะคะ นักเรียนพอที่จะมองออกแล้วนะ ว่าด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายที่เป็นมุมองศาตรงนี้ให้ดูด้านบนนะคะ ส่วนด้านขวา ด้านขวาฝั่งนี้นะ ให้ดูค่าของด้านล่างนะคะ ครูก็หยิบตัวอย่างของตารางของฟังก์ชันตรีโกณมิติมาให้ดู เพียงแค่ด้านหัวกับด้านท้ายนะคะ อ่า ด้านท้ายก็เป็นมุมที่สิ้นสุดที่ สี่สิบห้า องศานะคะ เนาะ ก็จะด้านขวาก็ไล่ขึ้นไปตรงนี้ถึง สี่สิบแปด องศานะคะ แต่ถ้าไล่ขึ้นไปตรงนี้ก็จะถึงที่มุม เก้าสิบ องศานะคะ เรามาดูตัวอย่างของการอ่านค่าจากตารางนะคะ จากตารางที่กำหนดให้เนี่ย ครูให้อ่านค่าหรือหาค่าของฟังก์ชันในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ ค่าแรกครูให้หาค่าของคอต แปดสิบแปด องศา ยี่สิบ ลิบดา เหมือนครูพูดแล้วเนาะ อ่า เราลองมาดูคอต แปดสิบแปด องศา ยี่สิบ ลิบดานะคะ เราก็เลื่อนไปดูที่ตาราง แปดสิบแปด องศาอยู่ตรงไหนเอ่ย แปดสิบแปด องศาอยู่ตรงนี้เนาะ ยี่สิบ ลิบดาอยู่ตรงนี้นะ สิ่งที่ครูอยากได้ก็คือคอต ก็คือตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลากให้มันมาชนกันตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เพราะฉะนั้นค่าที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าหนึ่ง นักเรียนก็เอาค่านี้ไปตอบเลยนะคะ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าหนึ่ง ค่าคอตตรงนี้ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าหนึ่ง นะคะ ค่าถัดมาก็คือค่าของแทน สี่สิบหก องศา สี่สิบ ลิบดา นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูตารางนะคะ แทน สี่สิบหก องศา สี่สิบ ลิบดา เราก็เลื่อนไปดู สี่สิบหก องศา แล้วก็ สี่สิบ ลิบดา และเราหาค่าของแทนหรือแทนเจนต์นะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้ค่าที่อยู่ตรงนี้ เนาะด้านขวานี้ให้ดูที่อ่ะข้างล่างนะ ด้านขวาให้ดูฟังก์ชันตรีโกณข้างล่าง เราก็จะได้ค่าของ tan สี่สิบหก องศา สี่สิบ ลิบดาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเก้าเก้า เราก็หยิบไปตอบค่ะ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเก้าเก้า จะเริ่มมองออกแล้วเนาะ ค่าที่สามเนี่ยครูก็ให้หาค่าของ cos สี่สิบสาม องศา สิบ ลิบดา นักเรียนก็ย้อนไปที่ตารางนะคะ สี่สิบสาม องศาอยู่ด้านซ้าย กับ สิบ ลิบดานะคะ ก็อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูให้หาก็คือค่าของ cos หรือโคไซน์ก็จะอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ ตรงนี้นะ อ่า ศูนย์จุดเจ็ดสอง ศูนย์จุดเจ็ดสองเก้าสี่ นะคะ เราก็จะได้ cos สี่สิบสาม องศา สิบ ลิบดา ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดสองเก้าสี่ เราก็เอาไปตอบ ศูนย์จุดเจ็ดสองเก้าสี่ นะคะ ข้อที่สี่นะคะ นักเรียนมาดู สิ่งที่โจทย์อยากได้ก็คือไซน์สี่สิบสี่ องศากับ สิบห้า ลิบดา ถ้าเรามองไปที่ตาราง เราย้อนมองไปที่ตารางนะคะ สี่สิบสี่ องศาอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ จะมองเห็นว่า สี่สิบสี่ องศากับ สิบห้า ลิบดาไม่มีนะคะ สี่สิบสี่ องศา สิบห้า ลิบดาเนี่ยหาไม่เจอ เราไปเจอแค่ สี่สิบสี่ องศา สิบ ลิบดากับ ยี่สิบ ลิบดา ซึ่ง สี่สิบสี่ องศา สิบ ลิบดาเนี่ย ค่าของไซน์อ่ะดูที่ไซน์นะคะ ไซน์ก็คือตารางด้านบน เห็นไหมคะ ไซน์คือด้านนี้นะ เราก็จะได้ว่าเขามีค่าที่นี่นะคะ ศูนย์จุดหกเก้าหกเจ็ด และไซน์สี่สิบสี่ องศา ยี่สิบ ลิบดา มีค่า ศูนย์จุดหกเก้าแปดแปด นะคะ เราก็จะนำสองค่านี้มาเทียบบัญญัติยางเนาะ จากตารางนะคะ ครูก็ได้เขียนค่าของไซน์ที่มีค่าใกล้เคียงกับ สี่สิบสี่ องศา สิบห้า ลิบดาแล้วนะคะ ทีนี้เรามาลองเทียบบัญญัติยางกันดูว่าเรามีวิธีการยังไงนะคะ ก็ สี่สิบสี่ องศา กับ สิบห้า ลิบดาเนี่ย ก็คือสิ่งที่เราอยากได้ใช่ไหม เราใช้วิธีการเทียบบัญญัติยางก็คือว่าเราเอาค่านี้นะ ค่าที่อยู่ใกล้กับ สิบห้า องศาที่อยู่ด้านบนก็คือ สิบ ลิบดาเนี่ยนะคะ ตรงนี้จะใช้ สิบห้า ลบ สิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า นะคะ เราก็เขียน ห้า ลงไปนะคะ ส่วนเราจะเอาค่านี้นะ นะ ก็จะได้ ยี่สิบ ลบ สิบ นะคะ เราเอาค่าด้านล่างลบด้านบนนะคะ ซึ่งมีค่าเป็น สิบ เราก็วางค่าตรงนี้เป็น สิบ นะคะ ในทำนองเดียวกันนะ ด้านขวามือที่เป็นค่าของเขาเหมือนกันนะคะ ค่านี้ไม่รู้ เราให้ค่าเขาเป็น x นะคะ ส่วนค่านี้ลบกัน มีค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง นะคะ ค่าตรงนี้ก็เป็น x นะ ทีนี้เรามาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ดูด้านซ้ายนะคะ เราใช้ค่าตรงนี้เนาะ ที่ครูจะใช้อย่างนี้ละกัน ขาสั้นเนี่ยหารขายาวตรงนี้เนาะ ครูก็จะได้ ห้า ส่วน สิบ อ่า ก็จะเท่ากับด้านขวาเป็น x ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง นะคะ ทีนี้ด้านซ้ายครูตัดทอนไปก่อนเป็น หนึ่งต่อสอง หรือ หนึ่งส่วนสอง เนาะ เพราะนั้นค่า x ของครูเนี่ยก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง เอาไปหารด้วย สอง ก็จะได้ค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ พอจะตอบจริงๆ เราก็จะได้ค่าไซน์ สี่สิบสี่ องศากับ สิบห้า ลิปดาเนี่ย ให้นักเรียนใช้ค่านี้นะคะ ค่าเดิมของเขาที่เป็น สี่สิบสี่ องศา สิบ ลิปดานะคะ ก็คือ ศูนย์จุดหกเก้าหกเจ็ด แล้วก็ไปบวกกับค่าที่ได้ใหม่ก็คือค่าของ x นะคะ ก็จะบวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เนาะ ก็ลองบวกกันว่าค่าที่ได้เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้ค่าเป็น ศูนย์จุดหกเก้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ ก็จะเป็นคำตอบของข้อที่สี่ ซึ่งก็จะยุ่งยากตรงที่เราจะต้องมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะ ในโจทย์บอกว่าให้หาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติ โดยการเปิดตารางเมื่อกำหนดพายให้เป็น สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก นะคะ และเขากำหนดค่าคอสให้ ค่าคอส ศูนย์จุดสี่หนึ่งหก มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสี่เจ็ด แล้วก็กำหนดค่าแทน ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง เป็น ศูนย์จุดแปดสี่สี่หนึ่ง ให้นะคะ พอเขากำหนดอย่างนี้มาให้นะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ตารางใช่ไหม เราก็จะใช้ค่าที่เขากำหนดให้ วิธีการทำยังไง มาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ ถ้าข้อที่หนึ่งเนี่ย โจทย์ให้หาค่าของ cos สองจุดเจ็ดสองห้าหก ก็ไม่ได้เปิดตาราง ครูก็จะใช้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ก็คือค่านี้นะคะ แล้วก็พาย สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก นะคะ ซึ่งค่าคอสค่านี้นะ อ่ะ เขียนด้านล่างนะ ค่า cos ค่านี้ก็จะมีค่าเท่ากับ cos ครูหยิบพายเข้ามาช่วยนะ ครูดูแล้วว่า เฮ้ย สองค่านี้จะต้องมีค่าที่เกี่ยว เกี่ยวข้องกันแน่นอน เขาถึงให้มา ครูก็ลองสุ่มดูว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าครูใช้ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก แล้วก็ไปลบกับ ศูนย์จุดสี่หนึ่งหก ค่าที่ได้เนี่ยยังคงเป็นค่าด้านบนไหม ปรากฏว่าได้พอดีนะคะ เมื่อค่าที่ได้เป็นค่าด้านบน เราก็ไปอาศัยความรู้เดิมของเรานะคะ ก็คืออะไรเอ่ย เราจะมี cos ที่เป็น พายใช่ไหม ค่านี้ พาย ลบกับค่านี้ ถ้าครูมองเป็น ทีตานะคะ เวลาที่เราหาค่าเราจะหาค่ายังไง เราก็ใช้วิธีการหมุนแกนใช่ไหม เดินจากจุดหนึ่งศูนย์มาที่พาย แล้วไปเจอค่านี้ลบ เราก็เดินย้อนกลับไปตกใน quadrant ที่สอง ซึ่งค่าของ cos ติดลบ เราก็จะได้ค่าของเราเป็นลบ cos ทีตา เพราะนั้นถ้าเราใส่ความรู้นี้นะ เราก็จะได้ค่าของเราเป็นลบใช่ไหม อ่า เราจะได้ค่าของเราเป็นลบ cos ศูนย์จุดสี่หนึ่งหก ซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ย ค่าของเขาเนี่ย มันไปตรงกับค่าที่เขากำหนดให้พอดี เพราะนั้นคำตอบของข้อนี้เราก็จะได้เป็นลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสี่เจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่สอง ถ้าโจทย์กำหนดให้เราหาค่าของแทน สามจุดแปดสี่สอง สี่สองหก นะคะ เราจะหายังไง ครูก็มองไปเห็นที่เขากำหนดแทนให้ค่านี้นะ พร้อมกับค่าพาย น่าจะเป็นการบวกค่าพายนะ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก เอาไปบวกกับค่าที่กำหนดให้ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง ลองบวกดูไหมว่าได้ไหม เราก็จะเอา สามจุดสี่ อ่า สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก เนี่ย บวกกับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็น หก เป็น สอง เป็น สี่ เป็น แปด เป็น สาม พอดีเนาะ เราก็ใช้คอนเซปต์เดิมของเราก็คือการหมุนแกนใช่ไหม อ่า ตรงนี้เราจะได้ tan พายบวกกับทีตา ค่านี้มองเป็นทีตา ค่านี้มองเป็นพาย ก็ถึงตรงนี้ พายทีตาก็เดินต่อ ตก quadrant ที่สาม เพราะฉะนั้น quadrant ที่สาม ค่าของ tan เป็นบวกนะคะ ก็จะได้ tan ทีตา เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้เราก็จะได้ tan ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง ซึ่งค่าของเขาก็คือ ศูนย์จุดแปดสี่สี่หนึ่ง นั่นเองนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะก็คือเขาให้หาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติ cos นะคะ cos สี่สิบแปด องศา ยี่สิบสอง ลิปดา โดยการเปิดตารางนะคะ ซึ่งเปิดตารางแล้วไม่มีแน่นอน สี่สิบแปด องศากับ ยี่สิบสอง ลิปดา เพราะนั้นเขากำหนดค่ามาให้เราก็ใช้ค่าที่เขากำหนดมาให้นะคะ คือค่าพาย ค่าของ cos สี่สิบแปด องศา ยี่สิบ ลิปดา ค่าของ cos สี่สิบแปด องศา สามสิบ ลิปดา เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนมองเห็นอย่างนี้นักเรียนก็คงจะต้องคิดว่า อ๋อ ใช้วิธีการที่ยุ่งยากก็คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะคะ เรามาเริ่มต้นที่ไหนดี เรามาเริ่มต้นที่ cos สี่สิบแปด องศา ยี่สิบ ลิปดาแล้วกัน เราก็จะได้ค่าที่กำหนดให้ก็คือ cos สี่สิบแปด องศากับ ยี่สิบ ลิปดานะคะ ค่าของเขาก็คือ ศูนย์จุดแปดแปดเก้าเก้า เนาะ แล้วก็ cos สี่สิบแปด องศา สามสิบ ลิปดา ค่าของเขาก็คือ ศูนย์จุดแปดแปดสี่เจ็ด ซึ่งสิ่งที่เราอยากได้คือค่าของ cos สี่สิบแปด องศากับ ยี่สิบสอง ลิปดา นักเรียนก็ใช้วิธีการเดิมของเราก็คือ อ่ะ ครูเรียกว่าขาสั้นแล้วกันนะ ตรงนี้ ตรงขาสั้นตรงนี้ก็คือใช้ค่าข้างล่าง ยี่สิบสอง ลบกับ ยี่สิบ ค่าที่ได้เป็น สอง ใช่ไหม เราก็วาง สอง ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ขายาวของครูตรงนี้นะคะ ขายาวของครูก็คือค่าข้างล่างลบค่าข้างบน ก็จะได้ สามสิบ ลบ ยี่สิบ ก็มีค่าเป็น สิบ นะคะ เราก็วางตรงนี้เป็น สิบ ทีนี้มาดูด้านขวามือ ขาสั้นของครูเป็น x ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรกับใคร ส่วนขายาวเราก็เอาสองค่านี้นะคะ ลบกัน ก็เอา ศูนย์จุดแปดแปดสี่เจ็ด นะคะ ลบกับ ศูนย์จุดแปดเก้าเก้า อ่ะ ลองลบดู ศูนย์จุด สองค่านี้ลบนะ แต่เอาค่าข้างล่างนะคะ ตั้งลบด้วยค่าข้างบนนะ ก็จะได้ตรงนี้ลบกันเหลือ สอง เนาะ ตรงนี้ลบกันเหลือ ห้า ตรงนี้เป็น ศูนย์ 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 จุด แต่ว่าติดลบนะ เพราะค่าข้างล่างลบ เราก็จะได้ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสอง นะคะ เพราะนั้นเนี่ย เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็จะได้ขาสั้นหารขายาวในด้านซ้ายเนาะ ด้านขวาก็จะเป็น x หารด้วยลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสอง นะคะ ตรงนี้ถ้าตัดทอนเดี๋ยวมันจะทำให้เรายุ่งยาก เดี๋ยวครูลอง คูณไขว้ขึ้นไปก่อนนะคะ เพราะข้างล่างเป็นเลขศูนย์นะ ก็หาวิธีคิดง่ายๆ ก็จะได้สองส่วนสิบ เอาไปคูณด้วยลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสอง นะคะ นักเรียนก็เอาสองคูณก่อน แล้วค่อยเลื่อนจุดแล้วกัน ก็จะได้เป็น สี่ เป็น สิบ เนาะ ก็เป็น หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ จุด แล้วก็ติดลบเนาะ แล้วก็หารด้วย สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นการหาร สิบ ก็คือการเลื่อนจุดนะคะ ก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาค่าของคอตนะคะ สี่สิบแปด องศา ยี่สิบสอง ลิปดาเนี่ย ได้จากค่าเดิมนะคะ ค่าแรกของเราก็คือค่านี้นะ ศูนย์จุดแปดแปดเก้าเก้า นะคะ ก็บวกด้วยค่านี้นะ ค่าที่เราคำนวณได้ตรงนี้นะคะ ก็คือบวกด้วยลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ ค่าที่ได้ก็จะเป็น ศูนย์จุดแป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 ดหก นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าค่าของคอตนะคะที่มีค่ามุมที่เพิ่มขึ้นค่าจะลดลงจากค่าตัวเดิมนะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้คำตอบในข้อนี้นะคะ ก็คือคอตสี่สิบแปด องศา ยี่สิบสอง ลิปดา ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแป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 ดหก นะคะ
ตัวอย่างข้อนี้นะคะ จงหาค่าธีต้าของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ เมื่อกำหนดให้ธีต้ามีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึงพาย ในตัวอย่างข้อนี้นะคะ เขากำหนดให้เราเนี่ยใช้ใน quadrant ที่ หนึ่ง แล้วก็ สอง นะคะ เพราะ quadrant ที่ หนึ่ง เนี่ยเริ่มต้นที่ ศูนย์ องศานะคะ ถึงพายส่วนสอง แล้วก็ถึงพายตรงจุดนี้นะคะ แสดงว่าให้ใช้บริเวณใน quadrant ที่ หนึ่ง แล้วก็ quadrant ที่ สอง เท่านั้นนะคะ ก็คือมุมไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ โดยเขาบอกว่าให้ใช้ตารางค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติ เริ่มที่ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งให้หาว่า ธีต้าของมุมคอสนะคะ ที่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งห้าเก้า เนี่ย มุมธีต้าจะมีค่าเท่าไหร่ ลองย้อนกลับไปดูที่ตารางนะคะ เราก็ไปดูค่าคอสนะคะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งห้าเก้า อยู่ตรงไหน นักเรียนก็ดูนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งห้าเก้า อ่ะ พอดีเจอค่าที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไฮไลท์ไว้ก่อน ศูน จุดเก้าหนึ่งห้าเก้า แล้วคอสของมุมไหนที่มีค่าเท่านี้เราก็ ต้องไปดูทางด้านซ้ายใช่ไหมคะ คอสของมุม อ่ายี่สิบสาม องศา แล้วก็เจออ๋อมุม ยี่สิบสาม องศา กับกี่ลิปดา สี่สิบ ลิปดา เพราะนั้นเราก็รู้ว่าคอสของมุม ยี่สิบสาม องศากับ สี่สิบ ลิปดาเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งห้าเก้า นะคะ เราย้อนกลับไปที่ตัวอย่างของเรา เพราะฉะนั้น จากคอสของ ยี่สิบสาม องศา สี่สิบ ลิปดา มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งห้าเก้า เพราะนั้นก็เลยทำให้ค่าทีตาของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสาม องศากับ สี่สิบ ลิปดา นะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าโจทย์กำหนดแบบข้อที่หนึ่งมาให้เนี่ย จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น ก็คือสามารถหาค่าของคำตอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าโจทย์กำหนดเหมือนข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเนี่ยโจทย์ให้ไซน์ ทีตามา เท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ นักเรียนลองไปดูที่ตารางนะคะว่าไซน์อะไรที่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ อ่ะ ลองไปดู นะคะ ไปดูที่ค่าไซน์นะ เดี๋ยวครูขอลบตรงนี้ก่อน ค่าไซน์อยู่ตรงนี้ค่ะ ศูนย์จุดสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ อ่ะ แล้วก็เลื่อนลงมา ศูนย์จุดสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไม่มี เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ศูนย์ จุดสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ ของเราเนี่ย เขาจะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสามหกเก้าสอง กับ ศูนย์จุดสามเจ็ดเก้าหนึ่ง ทีนี้มาดูมุมที่เป็นดีกรีบ้างเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด องศา สี่สิบ ลิปดา กับ ยี่สิบเอ็ด องศา ห้าสิบ ลิปดา นะคะ เดี๋ยวครูลอกค่านี้ลงไปที่หน้าตัวอย่างของเราก่อนนะคะ ค่าของไซน์ ยี่สิบเอ็ด องศา สี่สิบ ลิปดา มีค่าเท่ากับ ศูนย์ จุดสามหกเก้าสอง แล้วก็ค่าของไซน์ ยี่สิบเอ็ด องศากับ ห้าสิบ ลิปดา มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดหนึ่งเก้า แต่สิ่งที่โจทย์ให้หาคือค่านี้นะคะ ค่าไซน์ที่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยวางค่าของไซน์ที่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยไว้ด้านขวามือก่อนก็จะเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ณ ตรงนี้ครูไม่รู้ว่าไซน์กี่ลิปดา แต่ครูรู้ว่ามันจะต้องได้ ยี่สิบเอ็ด องศา แต่กี่ลิปดาเนี่ยครูไม่รู้นะคะ ที่มีค่าเท่ากับด้านขวามือ เพราะฉะนั้นครูจะให้ตรงนี้เป็น x นะคะ ให้ตรงนี้เป็น x ที่ครูเคยเรียกเสมอว่าขาสั้น แล้วก็ขายาวของครูเนี่ยเขาจะเกิดจากค่านี้นะคะ ห้าสิบ เอาไปลบกับ สี่สิบ ลิปดา ก็มีค่าเป็น สิบ ลิปดานะคะ เราก็เขียนแทนด้วยเลข สิบ อ่ะ ตรงนี้ขาสั้นของเรานะคะ ก็คือ ศูนย์จุดสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดสามหกเก้าสอง นะคะ ตรงนี้เหลือ แปด นะ ตรงนี้เหลือ ศูนย์ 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 จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ถ้าเอาค่านี้ลบกัน ก็จะเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดหนึ่งเก้า ลบ ศูนย์จุดสามหกเก้าสอง ตรงนี้เหลือ เจ็ด เหลือ สอง เหลือ ศูนย์ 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 ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ด นะคะ เพราะนั้นค่าที่ได้เนี่ยเราก็จะได้ x ส่วน สิบ นะ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ด นะคะ แล้วนักเรียนก็หาค่า x ออกมาได้เท่าไหร่ เราจะได้ค่า x ออกมาเป็น สองจุดเก้าหกสาม นะคะ ครูใช้ทศนิยม สาม ตำแหน่งนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราได้ค่าของ x เราย้อนกลับไปดูที่ด้านบนของเรา ค่าของ x ตัวนี้คือหน่วยที่เป็นลิปดานะคะ หน่วยที่เพิ่มมาจากค่านี้นะ ถึงจะเป็นค่าของไซน์ ยี่สิบเอ็ด องศากับลิปดาตัวที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ามุมทีต้าของเราเนี่ยก็จะเกิดจาก ยี่สิบเอ็ด องศา สี่สิบ ลิปดา ไปบวกกับ สองจุดเก้าหกสาม ลิปดานะคะ ก็จะบวกเฉพาะส่วนที่เป็นลิปดาเท่านั้นนะคะ บวกเฉพาะส่วนนี้กับส่วนนี้แค่นั้นนะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้มุมทีต้าของเราเนี่ยมีค่าเป็น ยี่สิบเอ็ด องศา กับ สี่สิบสองจุดเก้าหกสาม ลิปดานะคะ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ